คนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ อยากให้คุณหนุ่มอนุวัฒน์ช่วยอธิบายเรื่องของประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม หน่อย เพราะว่าตอนนี้ประกันสังคมนะพี่ๆครับ มาตรา สามสิบสาม เนี่ยมันมีข่าวว่าอ่ะต่อไปเนี่ยเขาจะปรับเพดานจ่ายเงินสมทบใหม่ เพิ่มเติมนะ เป็น แปดร้อยสี่สิบห้า บาทถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน หลายคนตกอกตกใจวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่เลย อันนี้เน้นย้ำว่าเขาอยู่ในขั้นตอนของการสำรวจรับฟังความคิดเห็น คือสำนักงานประกันสังคมเนี่ยอยู่ในขั้นตอนนี้สำรวจรับฟังความคิดเห็นแล้วถ้าแผนเนี้ยจะเริ่มจริงๆก็น่าจะเป็น หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีนี้มันมีข้อดีข้อเสียยังไง มันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย ข้อเสียก็คือเราจ่ายเพิ่มเกินเพิ่มอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือว่าถ้าจ่ายเพิ่มก็จะได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติม ผมขอย้อนกลับไปอธิบายแบบนี้นะ ประกันสังคมทุกวันนี้มาตรา สามสิบสาม ที่เราจ่ายอยู่เนี่ย เราคิดในฐานค่าจ้างก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะ จ่ายเงินสมทบประกันสังคมเนี่ยจะอยู่ที่สูงสุดคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน แล้วก็เป็นฐานเนี้ย ใช้มาประมาณ สามสิบ กว่าปีก็คือเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เขาก็เลยบอกว่า อ้าว ต่อไปเนี่ยตามสภาพเศรษฐกิจนู่นนี่นั่น ก็คงจะต้องมีการปรับ ตอนนี้ก็เลยสำรวจ เพราะสำรวจอยู่ในขั้นตอนของการสำรวจ และก็น่าจะมีการประกาศใช้ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดูหน่อย คือเขาจะปรับ ไม่ได้ปรับทั้งหมดนะ ปรับแบบเป็นขั้นบันไดและตามขั้นเงินเดือนและตามปีตามแผนนี้ครับ นี้อ่ะ ดูอันนี้เป็นกราฟิกที่ประกันสังคมเขาทำเอาไว้นะ ตัวค่อนข้างเล็กแต่จะอธิบายแบบนี้นะครับ เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ว่าเขาปรับกันยังไง ดูบล็อกแรกอ่ะบล็อกแรกเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปัจจุบันนี้ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย คุณจะต้องจ่ายค่าประกันสังคมสูงสุดคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนถูกไหมพี่พี่มาตรา สามสิบสาม ทีนี้พี่ก็จะได้ค่าเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพ คือว่างงว่างงานเนี่ยก็จะได้ตามเงินเดือน แล้วก็นี่สายมือสุดเห็นไหมฮะ ก็จะได้ตามเรทประมาณนั้น ทีนี้พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คือขั้นแรกเนี่ยค่าจ้างเนี่ยเขาจะเทียบฐาน เงินเดือนมันคงปรับขึ้นนะนะ เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท และ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเนี่ยจะต้องจ่ายเงินสมทบใหม่นะ อยู่ที่สูงสุดใช้คำว่าสูงสุดนะครับ ก็คือ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท พอเราจ่ายเยอะขึ้น อ่ะ แน่นอนนะฮะ ดูตัวเขียวครับ สิทธิต่างๆก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วย อ่ะ เจ็บป่วยก็จะได้จาก เจ็ดพันห้าร้อย ก็เป็น แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ดูสีเขียวก็จะได้เยอะขึ้น อ่ะ ไปพิจารณากันดูนะครับ และจากนั้นปี สอง พันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็คือสีส้มถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จะต้องจ่ายเงินสมทบใหม่ เป็น ฐานเงินเดือนเนี่ยประมาณ สองหมื่น ก็จะคิดประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนที่คุณจะต้องจ่ายสมทบ พอจ่ายสมทบเยอะขึ้นอ้าว ก็จะได้เยอะขึ้นตามสิทธิ์ต่างๆไปด้วย และปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไปนะครับ คิดฐานเงินเดือน สองหมื่นสามพัน เนี่ย ก็จะต้องจ่ายสมทบเนี่ยอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่สิทธิ์คุณก็จะได้เยอะขึ้น เห็นไหมครับ จ่ายมากขึ้น สิทธิ์ต่างๆก็จะเยอะขึ้นตามอันนี้ไปด้วยนะ เพราะปัจจุบันเนี่ยเราคิดฐานคืออยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทสูงสุดถูกไหม ทีนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่า อุ๊ย มันจะดีหรือไม่ดี หรือจะมีผลกระทบ กับเรายังไงบ้าง คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ อ่ะผมไม่ว่าละกัน เพราะผมก็เข้าใจว่าหลายๆคนก็บอก ฉันไม่เห็นจะได้ประโยชน์อะไรจากประกันสังคม แต่บางคนก็ได้ประโยชน์นะ หลายมุมมองหลายแง่คิดนะครับ ทีนี้คำถามที่หลายๆคนถามผมมาว่าพี่แล้วเงินเดือนของเขาเนี่ยไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าอย่างนั้นเนี่ยปรับขึ้นเป็นขั้นบันไดแบบนี้เขาจะได้รับผลกระทบอะไรไหม ที่ค่าจ้างขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ได้รับผลกระทบหรือไม่ คำตอบจากประกันสังคมก็คือไม่ได้รับผลกระทบนะครับ ผู้ประกันตนเนี่ยจะนำส่งเงินสมทบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ของค่าจ้างตามจริง ที่อ่ะนายจ้างรายงานต่อสำนักงานประกันสังคม เขาก็พูดง่ายๆอ่ะฟังดูภาษาราชการไม่ก็เข้าใจ ยกตัวอย่างมา อันนี้กราฟิกค่อนข้างดี เงินเดือนคือเงินเดือนของพี่ๆเนี่ยมาตราสามสิบสามที่เป็นพนักงานไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ะเดือนนึงอาจจะตกสักหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งก็คูณกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าคุณจะจ่ายประกันสังคมอยู่ที่แค่ห้าร้อยบาทนะครับ ไม่ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ก็คือเอาพูดง่ายๆ ต่อไปก็คือเงินเดือนคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามจริง คุณเงินเดือนเท่าไหร่ก็จะจ่ายอยู่ที่ประมาณนั้นนะครับ ผู้ประกันตนที่มีค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป มีอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องส่งเงินสมทบเพิ่มจากการปรับเพดานค่าจ้าง แต่จ่ายอัตราเงินสมทบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อ้าว มิฉะนั้นหลายๆคนที่ถามว่าถ้าเงินเดือนต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือเงินเดือนต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ทำยังไงก็คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไป แต่ย้ำว่านี่อยู่ในขั้นตอนของการสำรวจความคิดเห็นนะครับ อยู่ในขั้นตอนของการสำรวจความคิดเห็นนะ จะใช้จริงๆนะ มันก็น่าจะผ่านละ หนึ่งมกราคมปีหกเก้านะครับ คุณคิดเห็นว่ายังไง